สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกนะครับในแนวทางของเลขเด่นบน ซึ่งคลิปนี้ผมจะมานำเสนอแนวทางเด่นบน ซึ่งเป็นสูตรเด่นตัวเดียวระยะสั้นนะครับ ซึ่งเดินมาได้4งวดนะครับก็หวังว่าในงวดนี้เป็นงวดที่5นะครับ ในแนวทางของเด่นบนตัวเดียวนะครับซึ่งจะมาอย่างน้อยหนึ่ง จะมาอยู่1ตัวในท้าย3ตัวบนนะครับ และแนวทางชุด3ตัว ตรงโต๊ดนะครับจากสูตรเด่น2สูตรที่นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะจับชุดเป็นชุด3ตัวตรงโต๊ดในแนวทางของไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันให้นะครับ ซึ่งในแนวทางนี้นะครับถึงแม้ว่าในงวดที่ผ่านมามันอาจจะพลาดเท่ามันออก เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับมาคือ678นะครับ เรียงกันทั้ง3หลักนะครับ เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับนำให้แนวทางของ มาครบ3ไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันในงวดที่ผ่านมานี้ผิดไปซึ่ง ในต้นปีมานะครับในแนวทางนี้นะครับก็ กรณีออกเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากไม่ออกเบิ้ลออกหาบหรือออกพี่เล็กน้องนะครับแนวทางนี้จะไม่ผิดพลาด ผมก็จะเอาแนวทางนี้มาจับชุด3ตัวตรงโต๊ะ นะครับจาก เลขเด่นบนนะครับในชุดที่ผมวางไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอแจ้งให้ทราบและ ขออภัยนะครับในข้อผิดพลาดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในชุดคู่โต๊ดเด่นบน นะครับ ซึ่งผมจับให้ เป็นแนวทาง ของ คู่โต๊ด หรือชุด3ตัวตรงนะครับโดยหาตัวมาเติมนะครับผมเขียนซ้ำไปที่ กลุ่มที่เป็นเลข7และกลุ่มที่เป็นเลข8นะครับ อย่างงวดนี้ 70x นะครับผมมาเขียนตรงนี้เป็น 07x ที่จริงมันต้องเป็น 0x7 นะครับ 71x นะครับตรงนี้มันต้องเป็น 1x7 นะครับ 72x มันที่นี้มันควรจะเป็น 2x7 หมายถึงว่าให้มาเติมที่หลักหน่วย หาตัวมาเติมที่หลักหน่วยนะครับก็จะได้ครบ3ตัวตรง ให้มาเติมที่หลัก10นะครับก็จะได้ครบ3ตัวตรง นะครับ ให้มาเติมที่หลักร้อยคือ x 0 7นะครับก็จะได้ชุด3ตัวตรงนะครับตัวที่น่าจะมาเติมก็จะมี3 4 5 9นะครับหรือว่ามันจะจับกันเองในกลุ่มนะครับ ซึ่ง ในแถว8ก็เหมือนกันนะครับ ควรจะเป็น 0x8 1x8 2x8 นะครับ ผมก็ได้แจ้งข้อผิดพลาดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ผมก็อยากจะมาเขียนให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าในงวดนี้นะครับ ถ้าหากมันจะเป็นชุด 3 ตัวตรงนะครับ ในส่วนที่เป็นเลข 7 ก็ใส่ 0x7 เติมหลักเอาหลัก 10 มาเติมนะครับ 1x7 เอาหลัก 10 มาเติม 2x7 เอาหลัก 10 มาเติม 0x8 เอาหลัก 10 มาเติม 1x8 เอาหลัก 10 มาเติม 2x8 10 มาเติมนะครับ ดังนั้นในกลุ่มทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นแนวทางของชุด 3 ตัวตรง โดยหาตัวมาเติมเพียงอีกแค่ 1 ตัว ที่ท่านคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาในงวดนี้ หากมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเด่น 6 ตัวนี้นะครับ คือกลุ่มที่นอกเหนือจาก 6 ตัวนี้ก็คือ 3 4 5 9 ถ้าหากคิดว่า 3 4 5 9 นะครับ ในชุดนี้ ในกลุ่มนี้จะมีมาอยู่ 1 ตัว ท่านก็เอามาเติม นะครับ ในชุด ตรงจุดที่ท่านคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่หลักหน่วยหรือหลัก 10 หรืออยู่ที่หลักร้อยนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือกลุ่ม 6 กลุ่ม 7 กลุ่ม 8 นะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจในข้อผิดพลาดนะครับ ในการแก้ไขให้ทราบแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเด่นบนตัวเดียวนะครับ เดินมา 4 งวด นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 5 นะครับ ถ้าหากมันเดินต่อเป็นงวดที่ 5 งวดนี้จะได้เลข 7 นะครับ เลข 7 นะครับ ในแนวทางของสูตรเด่น นะครับ 6 7 8 ตัวเลข 7 ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในชุดสูตร 3 ตัวมาตัวนะครับ ในแนวทางของหลักแสน และหลักหมื่นเป็นเลขเดียวกันในงวดนี้นะครับ ซึ่งเดินมาตั้งแต่ปี 63 นะครับ ถ้าหากมันอยู่ในเคสที่หลักแสนกับหลักหมื่นเป็นเลขเดียวกัน ในชุด 3 ตัว บนจะมีอยู่ 1 ตัวในแนวทางนี้นะครับ ซึ่งมี 6 7 8 ก็คือ ตัวที่อยู่นะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมาจับกับสูตรเด่น 012 นะครับ วิธีคิดนะครับของเด่นหลักหน่วย เด่นบนตัวเดียว ถ้าหากมาเดินต่อเป็นงวดที่ 5 นะครับ ซึ่งงวดนี้จะได้เลข 7 นะครับ ก็ใช้หลักร้อย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 3 บวกด้วยหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 3 บวกด้วยหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 3 บวกด้วยหลักร้อย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 4 บวกด้วยหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 4 บวกด้วยหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 4 บวกรวมกันได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นที่น่าจะมาในงวดนี้นะครับ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่3คือ1หลักร้อย หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่3คือ8หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3คือ0หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่4คือ6หลัก10ท้าย3ตัวท้ายครั้งที่4คือ6หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่4คือ6 1บวก8ได้9 9บวก6ได้15นะครับ15บวก6ได้21 21บวก6ได้27ก็คือ7นะครับ ดังนั้นถ้าหากสูตรนี้เดินต่อเป็นงวดที่5นะครับเลข7นะครับ จะเด่นนะครับ อยู่ในชุด3ตัว นี้นะครับคือเลข7นะครับ ดังนั้นเราทราบแล้วนะครับว่าเลข7เด่นนะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมจับไว้ให้ล่วงหน้าในคลิปที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็น แนวทางของเด่น2ตัวบนนะครับ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ และเป็นคู่โต๊ด2ใน3ตัวถ้าหากไม่มาที่10หน่วยในชุดที่ผมจับให้นี้นะครับถ้าหากมันไม่มาที่10หน่วย มันก็จะเป็นคู่โต๊ด อย่างน้อยอยู่มีอยู่2ตัวในท้าย3ตัวบน ดังนั้นชุดที่เป็น07 17 27เป็นชุดเด่นในทั้ง ชุด2ตัวบนทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ และชุดคู่โต๊ด2ใน3ตัว ขออภัยนะครับ ซึ่งจะมี6มี7มี8นะครับจับกับ0 1 2ก็จะได้ชุด2ตัวบนทั้งตัวตรงและตัวกลับ ได้คู่โต๊ด2ใน3ตัวบนนะครับ ดังนั้นชุดจะเป็น07 17 27ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ ก็จะเป็นชุดเด่นที่สุดนะครับใน9ชุดนี้นะครับ ถ้าหากว่าในงวดนี้เลข7ตัวนี้มาจริง นะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ มันได้3นะครับก็เข้า3หลักร้อยได้4เข้า4หลักหน่วย ได้3เข้า3หลักหน่วย เข้าได้8เข้า8หลัก10นะครับ งั้นก็ลุ้นเอานะครับว่าเลข7งวดตัวนี้งวดนี้จะมาที่หลักร้อยหรือว่ามาที่หลัก10หลักหน่วยนะครับ ถ้าหากน้ำหนักมันมาที่หลักร้อยนะครับเพราะว่ามันเข้าร้อยเข้า10เข้าร้อยเข้าหน่วยเข้าหน่วยเข้า10นะครับหรืออาจจะมาที่หลัก10หรืออาจจะมาที่หลักร้อยนะครับ ผมก็จะมาจับชุด3ตัว ให้นะครับ ซึ่งจะเป็น3ตัวตรงและโต๊ดนะครับ โดยอาศัยเด่น6 7 8จับกับ0 1 2แนวทางของ ไม่มา ในกลุ่มเดียวกันครบ3ตัวนะครับ ถึงแม้ว่างวดที่ผ่านมาเป็นเลขพี่เลขน้องมันจะผิดนะครับแต่แนวทางนี้ก็ไม่น่าจะผิดซ้ำนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าในงวดนี้ครับ สำหรับในแนวทางนี้นะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลยเอา ตัดสินใจเอามานำเสนอให้ท่านได้เอาไปพิจารณากัน นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทาง3ตัวตรง นะครับ และโต๊ดโดยจะเน้นอยู่ที่3ตัวโต๊ดเป็นหลักนะครับ แต่โอกาสที่จะมาชุด3ตัวตรงมาได้ถ้าหากว่าเลข6เลข7เลข8งวดนี้มาที่หลักร้อยนะครับ ซึ่งในสูตรเด่นหลักร้อยที่ยังเดินต่อเนื่องอยู่งวดนี้นะครับจะมี6มี7มี8มี9มี0มี1มี2นะครับซึ่งจะมาตรงณตรงนี้พอดีนะครับ เพียงแต่ไม่มีเลข9นะครับ ดังนั้นในเลข6ตัวนี้มีโอกาสที่จะมาได้ที่หลักร้อยได้นะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับเป็นแนวทางของชุด3ตัวตรงนะครับ แต่เลข6หน้าตรงนี้สมมติว่ากลุ่ม6อาจจะมาได้ที่หลัก10หลักหน่วยก็ได้นะครับ ถ้าหากมันไม่มาที่หลักร้อยนะครับแต่ผมวางไว้ให้นี้ผมก็จะยึดว่า6 7 8น่าจะมาที่หลักร้อยนะครับผมก็มาวางออกเป็น3กลุ่ม นะครับ ซึ่งกลุ่ม6นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด27ชุดนะครับ ซึ่งจะมาจาก คู่โต๊ดตรงนี้ นะครับ โต๊ดตรงนี้ โดยเอามาจับ3 4 5 9ตรงนี้เอามาใส่นะครับ ก็จะเป็นชุดตรงนี้ นะครับ แต่จะมีทั้งชุดเบิ้ลและชุดหาบ นะครับไว้ให้นะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับ ผมก็คิดว่า อาจจะมีโอกาสที่จะออกเบิ้ลออกหาบได้เหมือนกันนะครับ เพราะดูแนวทางของเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ผมยังไม่ได้นำเสนอนะครับ มันจะซ้ำกันอยู่ที่6 7 8 0 1 2นะครับหลักร้อย หลักสิบก็จะ6 7 8 0 1 2นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเบิ้ลหลักร้อยหลักสิบนะครับ หรืออาจจะออกหาบได้นะครับเพราะว่าหลักหน่วยก็จะมี6 7 8เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมวางในงวดนี้นะครับใน2 3กลุ่มนี้จะมีทั้งเบิ้ล ทั้งหาบให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะอยู่ในแนวทางของไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกัน ยกเว้นที่เป็นชุดเบิ้ลหรือชุดหาบนะครับ ที่เป็นชุดเบิ้ลชุดหาบผมก็จะจับไว้ให้นะครับ หากเลข7งวดนี้นะครับ เด่นตามสูตรนี้นะครับเข้ามาจริง นะครับ ซึ่งผมแบ่งออกเป็น3กลุ่ม กลุ่ม6กลุ่ม7กลุ่ม8กลุ่ม6จะมีอยู่27ชุดกลุ่ม7จะมีอยู่27ชุดนะครับ กลุ่ม8ก็จะมี1 2 3 4 5 6 6 2 12 6 3 18 18 19 20มี21ชุด นะครับ กลุ่ม8จะมีอยู่21ชุด พอจะตัดชุดที่ตกอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ออกนะครับยกเว้นที่เป็นเลขเบิ้ลเลขหาบผมจะไม่ตัดออกนะครับ ก็จะมีอยู่21ชุดแต่ตรงนี้มีอยู่27ชุดนะครับถ้าหากเลข7งวดนี้มาจริงนะครับก็มาให้มามองอยู่ที่กลุ่ม7ซึ่งกลุ่ม7นะครับ ซึ่งผมจะเน้นเป็นสีแดงนะครับ คือให้ความสำคัญว่าในงวดนี้สูตรนี้ น่าจะมา ถ้ามาในชุด3ตัวตรงโต๊ดนะครับก็น่าจะอยู่ในชุด ใน27ชุดนี้อยู่1ชุดนะครับ เพราะว่าเราจะจับโดยเอา แนวทางของ ทั้งหมดนี้เอามาจับรวมกัน นะครับ เป็นชุด3ตัว นะครับ ก็จะมี703 713 723 704 714 724 705 715 725 706 716 726 707 717คือเป็นเลขหาบนะครับ727 708 718 728 709 719 729 701 702 712 700เป็นเลขเบิ้ลนะครับ711 722ถ้าหากงวดนี้เลข7มาแล้วมันมีเบิ้ลมีหาบมันก็น่าจะอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากเลข7มาในงวดนี้จริงตามเด่นตัวเดียวนะครับในชุด3ตัวบนทั้งตัวตรงและโต๊ดนะครับ โดยจะเน้นอยู่ที่โต๊ดนะครับ แต่ตัวตรงเป็นการคาดการณ์ว่าถ้าหากเข้ามาในชุด3ตัวตรงน่าจะเป็นชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ แต่โอกาสที่จะเป็น3ตัวโต๊ด นะครับจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับถ้าหากมันจะสลับกันที่หลัก10หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นในการจับชุด3ตัวณตรงนี้นะครับก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาตัดสินใจถ้าหากจะเล่นตรงท่านก็เลือกเอาไปวางสลับหลักกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากมั่นใจว่าเลขงวดนี้เลข7จะมาให้ท่านมามองณตรงนี้นะครับ สำหรับแนวทางของกลุ่ม 6 นะครับถ้า 6 จะมาอีกเป็นงวดที่ 3 นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 27 ชุดเหมือนกันนะครับ ในทั้งหมดนี้จะไม่มีกลุ่มใดมาครบ 3 ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ จะมีอยู่ 27 ชุด จะมีทั้งเบิ้ลทั้งหาบนะครับ ซึ่งผมวางไว้ให้นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็มีทั้งหมด 27 ชุดสำหรับแนวทางของเลข 6 นะครับ ก็ให้แคปตรงนี้ไปนะครับถ้าหากคิดว่าเลข 6 จะมาในงวดนี้นะครับ ถ้าหากเชื่อว่าเลข 7 จะมาในงวดนี้นะครับ ก็ให้แคปตรงนี้ไป นะครับ ในชุด 3 ตัวตรง-โต๊ดน่าจะอยู่ณตรงนี้นะครับ ทั้งในกลุ่ม 6 นะครับ แคปกลุ่ม 6 ไปนะครับ และอีกกลุ่มคือกลุ่ม 8 นะครับ ซึ่งกลุ่ม 8 ก็จะมี ทั้งหมดนะครับอยู่ 21 ชุดนะครับ จะน้อยกว่ากลุ่ม 7 และกลุ่ม 6 นะครับ เพราะว่า ในชุดที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ผมจะเลือกมาเฉพาะที่เป็นเลขเบิ้ล กับเลขหาบแค่นั้นนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากกฎเกณฑ์นะครับ ที่มันมีความ จะมาได้นะครับ ถ้าหากเลข 8 มางวดนี้จะอยู่ณตรงนี้ทั้ง เป็นเลขเบิ้ลและเลขหาบนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ที่ผมตกไปนะครับ เอาไม่มีตกนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนในแนวทางของเลข 8 กลุ่มเลขเป็นเลข 8 นะครับ ก็จะเอา 8 ตัวนี้มาจับ กับกลุ่มนี้นะครับ 8 กับ 9 มาจับกับกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งแต่จับไม่ได้เพราะว่ามันเน้นที่ 012 นะครับเน้นที่ 012 นั่นกลุ่ม 8 มันจะเหลือน้อยกว่ากลุ่ม 7 และกลุ่ม 6 ก็คือมีอยู่แค่ 21 ชุดทั้ง เลขเบิ้ลและเลขหาบด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาเอาตรงนี้ไปแคปดู แคปตรงนี้ไปพิจารณาดู นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นในงวดนี้ผมจะเน้นที่เลข 7 นะครับ เพราะผมคิดว่าในสูตรนี้นะครับ ในงวดนี้เลข 7 น่าจะติดมานะครับ ไม่หลักร้อยก็หลักสิบหลักหน่วย นะครับ เป็นงวดที่ 5 นะครับ แต่ถ้าหากมันไม่มา มันก็จะอยู่ในกลุ่ม 6 หรือกลุ่ม 8 นี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับสำหรับแนวทางที่ผมนำมาเสนอใน คลิปนี้นะครับ ก็จะจับชุดเป็น 3 ตัวตรงโต๊ดให้ โดยไม่มีกลุ่มใดมาครบ 3 ตัวในกลุ่มเดียวกัน ยกเว้นเลขเบิ้ล กับเลขหาบ นะครับ ยกเว้นเลขเบิ้ลกับเลขหาบซึ่งมาได้นะครับ อย่างกลุ่ม 8 นี้นะครับเลขเบิ้ลกับเลขหาบ ถือว่ามาได้นะครับ โดยจะเน้นอยู่ที่กลุ่ม 7 นะครับเป็นทั้งตัวตรง 3 ตัวตรงและ 3 ตัวโต๊ดโดยจะเน้น อยู่ที่ชุด 3 ตัวโต๊ดเป็นหลัก 3 ตัวตรงเผื่อว่า มีความเป็นไปได้ที่ ในแต่ละตัวจะมาที่หลักร้อยนะครับซึ่งหลักร้อยในงวดนี้ก็จะมี 6 7 8 0 1 2 อยู่ในสูตรหลักร้อยเหมือนกัน นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ สำหรับแนวทางที่ผมมันนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ก็คงจะรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทาง ที่ ให้เอาไปพิจารณานะครับในแนวทาง 3 ตัวตรงโต๊ดไม่มาครบ 3 ตัวในกลุ่มเดียวกัน โดยเน้นกลุ่ม 7 นะครับเป็นกลุ่มที่เด่นที่สุดนะครับตามแนวทางของเลขเด่นตัวเดียว นะครับซึ่งเดินมาเป็นงวดที่ 5 นะครับว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับรบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ